ไอ้เหี้ยคนต้องตกใจแน่เลยแม่งโผล่มาได้ยินเสียง <coughs> เนี่ย
ผัดไทยทำพิษ
แล้ว
ไปดิคิดถือคิดอ่ะบวกไป
กูบวกอยู่แล้ว โอเคครับผมก็ผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับนี่พบกับเกม PB แล้วก็ผมก็มากับอยู่ PlusOne นะซึ่งตอนนี้PlusOne กำลังยิงอยู่ข้างบน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ไหนเนี่ย โอเคผมอยู่ด่านที่หอสมุดนะฮะกำลังไปตุ๋ยชาวบ้านที่อยู่ข้างหลังด่านมันอ้าว กูว่าอยู่ทางขวา
นั่นไง
เฮ้ยมันแรงจังวะ แหลกชิปเป่งเลยตาย
เอากระสุนหมด
ยิงให้ยิงฮะ ถ้ากูยิงโดนหัวมันนะเอา
ใครโดนหัวใครกันแน่
เรียบร้อย โอ้ โห โอเคครับเป็นฉากพิเศษมากนะฮะการมาพูดอยู่พอดีแล้วจู่ๆแม่งเป็นคนตายยังไงใช้ชื่อนี้
มาอีกแล้วแค้นในนักหนา
มึงยันเหนอสุพรรณดี
แค้นเหรอ
มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
เปิดฉากยิงอย่างแล้วฮะ
มา กูพร้อมแล้ว Headshot บ่อยไอ้เหี้ยกู headshot บ่อยมากเลยสับปืนนี้นะดูดิ
เอาแม่มเลย
ยิงไปก็ใช่ว่าจะโดน ไอ้ทหาร2536นี่มัน
นั่นไง <laughs>
แค้อะไรกูหรือเปล่าเนี่ย กูไปทำอะไรแม่มันเปล่า
แม่งสะใจดีว่ะ ภาพเขาไหลลื่น
โอ้ยแม่เจ้า
ปกติ
การโดดเข้าไปเลย
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอะ ไอ้เหี้ยค้างอีกแล้ว
เอ้ย
เอ้พ่อง
ยิงอะไรกันวะข้างบนอ่ะ
ยิงข้างล่างมันยิงข้างล่างกันไม่ได้ยิงข้างบน
แม่ง ยิงอะไรกันปุกปักปุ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 ก
ไม่รู้เหรอการปลุกเอ้าเอ้าเอ้าเจ็บ
มันแต่เสียงสไนป์กูนี่จะดังลั่นแมปเลยนะ
เสียงกู เสียงมือโคตรดัง
เสียงสไนป์ดังลั่นแมปเลย
ไม่ใช่ลั่นแมปด้วยลั่นหูกูด้วยเนี่ย โอเคก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะใช่ไหม เนี่ย อ่ะ เอา
เจริญพรนะโยม
<laughs> เหลือเท่าไหร่วะ
เอา เห
เหลือเท่าไหร่วะเมื่อกี้
ลือ50
50
จัดการร้อยแล้ว เหลือ24นัด
โหปืนแม่งเร็วมากอะ
ซอมบี้
ปืนแม่งเร็วจัด
แม่เจ้าข้างหลัง โอ้ เอาสิ อ่ะใครวะ
อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ
เยอะอะไร <laughs> กูอยู่คนเดียว
ฝั่งกูที่ไหนหรอ กูไม่ได้บั๊ก
ฝั่งมึงไม่ใช่เหรอ
บ้า ดูดีๆดูชื่อ
เอา ว้าว จนได้นะมึง จนได้นะมึง
<laughs> ปิวเลย
เรียบร้อย ยิงประตู
เลือดเหลือ 18เหลือให้กูไว้ทำไม
<laughs> เอ้าระเบิด
เฮ้ยระเบิด
ดับอนาถ โอ้โหติดประตูอ่ะ ไอชื่อที่เป็นเบอร์กูก็เคยลองทำนะ วันต่อมามีคนโทรมาเยอะเลย
โทรมาด่า
เออ
เอา โถ
ตาย โดน headshot อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้แม่เจ้า
โอ้ตายแขนยืดเลย
โอ้ยกูรอดได้ไงวะกูรอดได้ไงวะ คาร์ตสไตล์
ดีดัตอ่ะ
ดีดัส มันมีทั้งดีดัส1ดีดัส2แล้วมันจะมีกี่ส่วนของเมืองนั้นน่ะไอเมืองดัสนั่นน่ะ
เฮ้ยโหตำรวจคนเดียว
อ้าว ลูกซองวะ
โดนกูทั้งนั้นเลยมึงโดนมาเนี่ย
ดีไม่มีแบบ friendly kill นะ เรียบร้อย
ยิงใครวะ เย็ดเด้ไอ้ลูกซองนี้มาอีกแล้ววินเชสเตอร์
อ้าววินเชสเตอร์ ไอ้ไทม์น่าชอบปืนนี้นะ น่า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 
อ้าวบักอีกแล้วบักอีกแล้ว บักอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ย
อุ้ย headshot
แม่งเอ้ย
ตายเหรอ
ตัวอื่นก็มีให้ยิงแม่งมายิงกู แม่โจ้แล้วล่ะ
เรียบร้อย
<laughs>
อ๋อมึงตายเหรอ
แต่มึงคนเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ย
แม่เจ้าอีกแล้ว โอ้ยนัดเดียวตายอะ
แสงจันทร์อยู่นะเว้ย
ชิบ
เอื้อ
หายแล้วนั่นไงนั่นไง แม่งพูดถึงมาปั๊บเลย แม่งวินเชสเตอร์หรือป้าอะไรแรงชิบเป่ง อะไรวะ
อ๋อยิงเล่นกันอีก มึงเอาปืนพกยิงเลยใช่ไหมกูไม่พอใจใช่ไหม
คือเข้าใจว่าปืนพกอ่ะมันแรงตั้งแต่ต้นยันปลายแต่นี่มันต้องแบบลูกซองอ่ะเข้าใจว่ามันยิงแบบ <laughs> มันต้องใกล้ๆถึงจะแรงอ่ะแต่ลูกพกเนี่ยมันจะแรงอยู่แล้ว
เยี่ยม
เฮี้ยมหรือเฮี้ยม
เยี่ยม
อ๋อ เรียบร้อย โอ้
เฮ้ยล่วง
เออจากไหนวะ จะ จากไหนวะไม่รู้นะกูไปลงล่างแล้ว น่าจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาข้างล่างเลย โอ้ อ๋อทำให้ติดตรงที่ว่ากูถ่ายไปด้วยแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
เรียบร้อย กูมาเพื่อสับพวกมึงโดยเฉพาะอุ้ยเยอะ อ้าวสไนด์แถวนี้ยังไงวะมึงถอยทางทำไมวะ เรียบร้อย เอ๊ะ
Headshot
แล้วเสือกเป็นคนตกตึกตาย
เอ้ย
ทำไมวะ
มันดักอยู่ข้างบนเว้ย
เรียบร้อยแล้ว
อยู่กันเยอะๆใช่ไหมข้างบนน่ะนะ
ตายแล้ว
โดนใครวะ
มัน กุยแหละ
ไม่ได้ยินเสียงซุบเหมือนยังมีคนอยู่
อยู่ข้างบนไง
เป็นปืนกลเบาที่ว่ากูว่า
อ๋อ K1
ไม่ใช่ K1 ไม่ใช่
K1
K1
K9
แค่นายสุนัขตำรวจ